อาร์เซนอลปิดดีลคริสเตียน นอร์การ์ดกองกลางวัย 31 ปี จากเบรนท์ฟอร์ดเรียบร้อย และดีลนี้อาจจะทำให้หลายคนสงสัยว่ามิเกล อาร์เตต้าคิดอย่างไรกับการซื้อตัวครั้งนี้ ในขณะที่ทีมมีเป้าหมายคือการลุ้นแชมป์นักเตะอย่างนอร์การ์ดจะช่วยอะไรได้ เรื่องราวทั้งหมดที่จะทำให้คุณรู้จักเขามากขึ้นพร้อมๆกับเปิดประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ทีมแชมป์ทุกๆทีมล้วน ต้องการนักเตะแบบนี้ อาร์เซนอลจะต้องลงเล่นถึง 4 รายการพรีเมียร์ลีก FA คัพ ลีกคัพกับแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นที่จะถึง และจากความอัดอั้นที่เกิดขึ้นจากการเป็นทีมไร้แชมป์มายาวนาน ทำให้พวกเขาต้องขยับเสริมทัพในหลายตำแหน่งหนึ่งในนั้นคือการปิดดีล นอร์การ์ดเพื่อเข้ามาแทนที่การขาดหายไปของสองกองกลางมากประสบการณ์อย่าง จอร์จินโญ่ที่หมดสัญญาย้ายไปร่วมทัพฟลาเมงโกแล้วก่อนหน้า กับโทมัสปาเต้ที่ตัดสินใจจะออกจากทีมหลังสัญญาสิ้นสุด นักเตะอย่างคริสเตียน นอร์การ์ดอาจจะไม่ใช่ชื่อที่น่าพิสมัยนัก หากเทียบกับกองกลางชั้นดีที่แฟนอาร์เซนอลอยากจะได้ แต่อย่างไรเสียความเป็นนอร์การ์ดนี่ และที่จะทำให้ขุมกำลังของอาร์เซนอลแข็งแกร่งขึ้นได้ในฤดูกาลอันยาวนาน หลายคนบอกว่า ปาเต้เป็นนักเตะที่ดีกว่านอร์การ์ด และแม้กระทั่งคนที่เพิ่งออกไปก่อนหน้านี้อย่างจอร์จินโญ่ก็ยังเป็นคนที่มีชั้นเชิงและคลาสฟุตบอลที่ดีกว่า ความจริงอาจจะเป็นเช่นนั้นแต่ที่แน่ๆ นักเตะแต่ละคนล้วนมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน และนอร์การ์ดก็มีหลายอย่างที่ปาเต้และจอร์จินโญ่ทำไม่ได้เช่นกัน ประการแรกเขาคือหัวใจในแดนกลางของเบรนท์ฟอร์ดนับตั้งแต่ที่ทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2021 และบทบาทของเขาไม่ต่างจากห้องเครื่อง คนที่คอยทำงานหนักในการแย่งชิงฟุตบอลในพื้นที่กลางสนาม และยังคงเป็นนักเตะที่วิ่งขึ้นลงตลอดทั้งเกม ยืนยันด้วยสถิติเป็นนักเตะเบรนท์ฟอร์ดที่มีระยะทางวิ่งเฉลี่ยต่อเกมมากที่สุดของทีมในซีซั่น 2024-25 อยู่ที่เกมละ 11.5 กิโลเมตร ระยะการวิ่งแบบนี้อาศัยพละกำลังที่สูงมาก และนอร์การ์ดเป็นนักเตะประเภทนั้น เขาเป็นนักเตะจากชาตินอร์ดิกที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงมีทัศนคติที่ดี สามารถทำงานหนักเพื่อทีมโดยไร้เงื่อนไข และเมื่อคุณมีเขาอยู่ในทีมคุณจะปวดหัวกับปัญหาการบาดเจ็บน้อยมากๆ เพราะในซีซั่นหลังสุดนอร์การ์ดลงเล่นให้เบรนท์ฟอร์ดเกิน 31 นัดถึง 3 ซีซั่น โดยมีอาการบาดเจ็บรบกวนน้อยมาก นับตั้งแต่ที่ผมมาเล่นฟุตบอลในอังกฤษ มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนอกสนามของผมหลายอย่าง เพราะฟุตบอลที่นี่หนักหน่วง รุนแรง และใช้พลังร่างกายเยอะมาก ผมพยายามเปลี่ยนหลายสิ่งเช่นการพยายามนอนหลับให้เพียงพอทั้งก่อนและหลังการแข่งขัน การพยายามให้ความสำคัญกับการเข้ายิม เพื่อทานทนกับสิ่งที่ต้องเจอให้ได้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องสำคัญของนักฟุตบอล แต่มันเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์ทุกคนเลย เพราะถ้าคุณอยู่ในกรอบที่เหมาะสมทุกอย่างที่คุณทำจะช่วยป้องกันคุณจากอาการบาดเจ็บ และทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมของตัวคุณดีขึ้นด้วย นอร์การ์ดเล่าเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเขา เขาอาจจะเป็นแค่อะไหล่ของอาร์เซนอลแต่อย่าให้นักเตะจากเดนมาร์กที่ไม่มีคาแรคเตอร์นอกสนามเท่ๆทรงผมเฟียวๆ พร้อมรอยสักเข้มๆ หรือแม้กระทั่งการสวมบทหน้ายักษ์ทำตัวเป็น hard man อย่างเขาหลอกคุณได้เพราะมิสเตอร์โนบอดี้คนนี้แหละ คือผู้เชี่ยวชาญด้านการทำลายเกมตัวจริงเสียงจริง มิสเตอร์โนบอดี้ที่โคตรสำคัญ อย่างที่กล่าวไปในข้างต้นนักเตะแบบ นอร์การ์ดไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่จูงใจมากนัก หากเทียบกับนักเตะในสมัยนี้เขาเป็นคนที่ทำงานหนักแบบเงียบๆ ไม่ค่อยมีใครเห็นความสำคัญของเขามากนัก แต่คำตอบและความจริงนั้นตรงกันข้าม เขาคือคนสำคัญที่โทมัสแฟรงค์ขาดไม่ได้ในแท็กติกกลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นตามสไตล์เบรนท์ฟอร์ด ที่เมื่อเจอทีมใหญ่พวกเขาจะเล่นเกมรับและดักสวนกลับ ในทางกลับกันถ้าพวกเขาเจอทีมที่คุณภาพต่ำกว่าพวกเขาก็เปิดเกมบุกด้วยแท็กติกที่หลากหลายได้เช่นกัน หน้าที่ของนอร์การ์ดสำคัญกับทั้งสองรูปแบบการเล่นที่เบรนท์ฟอร์ดใช้ในแดนกลางเขาจะทำหน้าที่คอยปัดกวาดและทำลายเกมของคู่แข่ง ซึ่งในซีซั่นที่แล้วเขาคือนักเตะที่มีสถิติการเข้าปะทะและสกัดบอลเป็นอันดับหนึ่งของเบรนท์ฟอร์ดและสิ่งที่ทำให้เขาเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งในแดนกลางของทีมมาโดยตลอดก็คือหลังจากแย่งได้เขามีสถิติเปลี่ยนเกมรับเป็นรุกจากการวางบอลยาวที่ทำให้ทีมได้บุกอีกถึง 65 ครั้ง การมีอยู่ของเขาทำให้นักเตะในเกมรุกที่เป็นพระเอกของทีมอย่างโยอันวิตซาและไบรอันเอมเบอร์โมได้รับอิสระและเก็บพลังไว้เล่นเกมรุกมากขึ้น ซึ่งมันมีประโยชน์จริงๆ เมื่อคุณเห็นศักยภาพของทั้งคู่ในการเล่นเกมรุกที่ยืนยันได้จากสถิติการยิงประตูหรือแม้แต่การแอสซิสต์แม้แต่โทมัสแฟรงก์ก็ยังบอกว่านอร์การ์ดเป็นนักเตะที่หาตัวแทนได้ยากและวันไหนที่เบรนท์ฟอร์ดไม่มีเขาลงสนามรูปเกมของทีมจะเปลี่ยนไปในทันที เราจะเป็นทีมที่แตกต่างออกไปทันทีเมื่อมีคริสเตียน นอร์การ์ดอยู่ในสนามคุณอาจจะไม่เห็นตัวเขามากนักในเกมการแข่งขันแต่เขาคือนักเตะที่ทำให้ทุกคนในตำแหน่งอื่นๆเล่นได้ดีขึ้นไม่มากก็น้อย คุณจะเรียกหาอะไรจากเขาเขาจะตอบสนองให้คุณเขามีวิธีการเล่นที่ยอดเยี่ยมทำประตูได้ ฤดูกาล 2024-25 ยิงไป 5 ลูกในพรีเมียร์ลีก และเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญกับทีมของผมอย่างแท้จริง อดีตกุนซือเบรนท์ฟอร์ดที่ตอนนี้คุมท็อตแนมฮอตสเปอร์กล่าวถึงนักเตะคนโปรดของเขา สิ่งที่ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวของเขาก็คือนอร์การ์ดเป็นนักเตะประเภทที่พร้อมรับทุกบทบาทที่โค้ชมอบให้เขาเป็นคนถ่อมตัวแต่ไหนแต่ไร เขาเคยเล่าถึงชีวิตค้าแข้งของตัวเองในอดีตว่า ตนเองเป็นนักเตะประเภท late bloomer เก่งตอนแก่ และกว่าที่จะเป็นแบบนี้ได้เขาต้องพยายามคอยตั้งใจฟังสิ่งที่โค้ชสอน คอยพัฒนาตัวเองเรื่องความเข้าใจเกมรวมถึงการดูแลร่างกายเพื่อเป็นนักเตะที่ดีขึ้น ไม่ว่าบทบาทตัวสำรองอดทนมาจนถึงคนที่ไม่ได้อยู่บนม้านั่งสำรอง เขาเคยผ่านมาหมดแล้วในช่วงที่ตัวเองยังเป็นดาวรุ่ง สิ่งเดียวที่จะทำให้ผมสามารถรักษามาตรฐานและยกระดับคุณภาพของนักเตะอย่างผมก็คือ ผมไม่สามารถหยุดเดินหน้าได้ผมต้องกระหายที่จะเรียนรู้เพื่อโอกาสลงเล่น โดยทั่วไปแล้วสิ่งที่ผมเชื่อเสมอคือการถ่อมตัวทำงานหนัก และรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมของทีม เพราะในพรีเมียร์ลีกคุณประมาทไม่ได้เลย นั่นคือสิ่งที่ผมและนักเตะเบรนท์ฟอร์ดพยายามทำมาตลอดในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานอร์การ์ดกล่าว อย่าให้ภาพลักษณ์ของเขาหลอกคุณได้ นอร์การ์ดเป็นนักเตะที่ดีตามแบบฉบับของเขา การมีเขาอยู่จะทำให้แท็กติกของอาร์เซนอลในมือของมิเกล อาร์เตต้าหลากหลายขึ้นแน่นอน ไม่ว่าอาร์เตต้าจะใช้งานเขาในบทบาทไหน นักเตะอย่างนอร์การ์ดก็พร้อมจะเป็นคนคนนั้นให้เจ้านายของเขาเสมอ นี่คือคุณสมบัติที่หาไม่ได้ง่ายๆสำหรับนักเตะที่มีสถิติระดับท็อปๆของพรีเมียร์ลีกในยุคนี้ เติมเต็มเรื่องพลังใจ อาร์เซนอลคงไม่ได้พื้นที่หน้าสื่อมากนักสำหรับเรื่องราวการเล่นของคริสเตียน นอร์การ์ด เพราะอย่างที่ได้กล่าวไปบทบาทนักเตะปิดทองหลังพระคือหน้าที่ที่เขาเป็นมาตลอด แต่นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เพราะคุณจะได้สิ่งที่มากยิ่งกว่าการเป็นข่าวบนหน้าสื่อเมื่ออาร์เซนอลกำลังจะได้นักเตะที่มีทัศนคติ และความเป็นผู้นำสูงมาเป็นคนขับเคลื่อนสร้างบรรยากาศที่ดีในห้องแต่งตัวได้มากขึ้น ในวัย 31 ปีนอร์การ์ดถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในห้องแต่งตัวของเบรนท์ฟอร์ด แต่บทบาทผู้นำของเขาจะไม่ใช่คนที่ชอบโวยวายหรือวางมาดเป็นคนคุมห้องแต่งตัว เขาเป็นผู้นำประเภทที่มั่นใจในตัวเองอย่างเงียบๆ และเป็นคนที่คอยทำให้เห็น มากกว่าการพูดหรือสั่งคนอื่นๆ เป็นคนที่ลงสนามแล้วทำให้เพื่อนๆในทีม สามารถมั่นใจได้ถึงความคงเส้นคงวาของเขา คริสเตียน นอร์การ์ดคือสุดยอดผู้นำทีม และเป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำงานด้วย เขาเป็นคนที่มีความสำคัญต่อวัฒนธรรมในห้องแต่งตัวเป็นอย่างมาก เขาไม่เหมือนใครเขาสามารถผลักดันเพื่อนร่วมทีมในการฝึกซ้อมได้ และเขาจะไม่ละเว้นใครสักคนที่เขาเห็นว่ายังทำงานหนักไม่พอ เขาจะไม่ตะโกนด่าคุณ แต่เขาจะแสดงออกในสนามให้คุณได้รู้เองว่าคุณต้องพยายามเพิ่มขึ้นอีก โทมัส แฟรงค์ช่วยยืนยันถึงลูกทีมเขาอีกครั้ง จากสิ่งที่กล่าวมา เชื่อว่าอาร์เซนอลจะได้ประโยชน์จากเขาอย่างมากในเรื่องนี้ ใครก็รู้ว่าทัพปืนใหญ่เป็นทีมคนหนุ่ม เต็มไปด้วยนักเตะอายุน้อยแต่ฝีเท้าดี ทว่าในจังหวะที่เจอความกดดัน หรือเจอจังหวะที่ทีมเริ่มโอนเอนไปกับสิ่งเร้าที่เกิดขึ้น ทีมจะเสียโมเมนตัมง่ายมาก ซึ่งในซีซั่นที่ผ่านๆมาพวกเขาตกม้าตายกับเรื่องแบบนี้บ่อยๆ ในปีนี้นักเตะของพวกเขาหลายคนเติบโตขึ้น และได้เรียนรู้จากความผิดพลาดมาพอสมควร มันคงจะดีมากถ้าพวกเขามีคนอายุ 31 ปี ที่เชื่อมั่นเรื่องการทำงานหนักของทั้งทีมไปอยู่ในห้องแต่งตัวเพิ่มเติม คนที่จะทำให้ทุกคนอุ่นใจเมื่อเห็นเขาลงสนาม คนที่กองหลังสามารถมองไปที่เบอร์เสื้อแล้วมั่นใจว่า กว่าจะถึงฉันก็ต้องผ่านไอ้โหดนี่ก่อนแหละ ซึ่งนั่นเป็นความรู้สึกแบบที่แฟรงค์พยายามบอกว่าเมื่อมีนอร์การ์ดในทีมทุกคนจะเป็นนักเตะที่ดีขึ้น แม้จะเพียงเล็กน้อย แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วสำหรับมิสเตอร์โนบอดี้ที่ขับเคลื่อนทั้งทีมได้ด้วยคาแรคเตอร์เงียบๆของเขา มาถึงตรงนี้ไม่ใช่การจะบอกว่านอร์การ์ดเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่อย่างใด ทว่าเขาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่เหมาะสมกับอาร์เซน่อลและถ้าจะมีคำไหนอธิบายถึงการเป็นนักเตะเกมรับที่เด่นทั้งในและนอกสนามได้ดี ก็คงต้องยกประโยคของโทมัสแฟรงค์มาปิดท้าย ซึ่งแฟรงค์เคยยกย่องนอร์การ์ดว่า ผมไม่ได้พูดเล่นสิ่งที่ผมคิดคือ ถ้าคุณเอานอร์การ์ดออกจากทีมของเรา และส่งเขาไปอยู่กับทีมอย่างลิเวอร์พูลจากนั้นคุณเปลี่ยนนักเตะแค่ตำแหน่งเดียวด้วยการเอาเขาไปเล่นแทนที่ของ ฟาบินโยผมมั่นใจจริง ๆ ว่าคุณจะแทบไม่เห็นข้อแตกต่างของเกมโดยรวมเลยแฟรงค์กล่าวเอาไว้ ซึ่งตอนนี้นอร์การ์ดได้เป็นนักเตะของทีมใหญ่ และทำให้ทุกคนอยากจะเห็นแล้วว่าเส้นทางต่อไปของเขาจะเป็นอย่างไร กับบทบาทที่เขาจะได้รับกับอาร์เซน่อล ในยุคของมิเกล อาร์เตตา